นั่งกับขวาเข้ามาดีเนาะ อุ้ย
ช่วงนี้ก็เอาบูมลงครับ บูมยาว ท้ายคลิปเลย โอ้ สมคิด ก็สำหรับช่วงเช้าครับ เป็นบูมลง โอ้ อย่าดึง อย่าดึงอะไรเนาะมัน ไอตัวนั้นทำไมไม่เอามาฝั่งนี้ อ๋อ กลัวโดนตึก <laughs> ว้าย มันยังก้อยลาบก้อยเนื้อนี่ หลายคน โอ้ย สม โอ้ย สม
เฮ็ดหยังกัน
โอ้ เฮ็ดหยังกัน เอ้า ชนตึกแล้วบาดนี้ โอ้ย ว้าย มันยังคืออันมาบเหลี่ยมแต่ตั้งนั้น ก็บูมยาวครับ เอาลงยากสักหน่อย เพราะว่าข้างนี้ก็ติดรั้วด้วย ส่วนข้างโน้นก็ติดสายไฟครับ ลงยากสักหน่อย สมคิดก็จะลงได้หรือเปล่านั่นน่ะ เลียอย่างเดียวครับ เลียแลบๆ เออ เอาเชือกไปฝั่งโน้นดิ ดึงโน้นฝั่งโน้นด้วยนะครับ เอาเชือกดึงไปฝั่งโน้น ลูกพี่ก็คอยลุ้นครับ จะลงได้หรือเปล่า <laughs> ฝั่งโน้นก็ปลายก็ติดสายไฟด้วยครับ ต้องบิดตัวให้มันเข้ากับข้างตึกนะครับ ทางปลายบูมติดสายไฟ พอมองปลายบูมมันมีสายไฟ ปลายบูม ของต้นก็จะมีรั้วสักหน่อย แล้วก็ติดรถด้วย ข้างนี้ ฝั่งเนี้ยติดรถ ฝั่งด้านซ้าย ไอเลียก็ไม่เลียสักทีครับ โอ้ จะได้เลียหรือเปล่าวะเนี่ย
เขาเป็นอะไรกัน บอกเลียก็ไม่เลียไม่ขึ้นไม่ลง
<laughs>
เขาเป็นอะไรกัน
สงสัยหิวข้าวครับก็ยังไม่ลงกันอยู่ จะเที่ยงแล้วใน5 โมงแล้วครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็น ชุดคลิปหลัง คลิปหลังคือตัวนี้นะครับชุดหลัง
เดี๋ยวตีตะแกรงออกก่อน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป stream วันนี้เนาะเอา ช่วงเช้าเอาบูมลงครับผม